ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ บ่วงรักภรรยาต้องห้ามวันนี้นะคะนำเสนอเป็นตอนที่สามแล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ บ่วงรักภรรยาต้องห้าม เรื่องโดย yenchaboy ใช้เวลาในการพูดคุยกันนานกว่าการรายงานตัวของพนักงานคนอื่นไม่น้อย ทำเอาเลขาหน้าห้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ ก่อนที่ชนกันจะพาเธอมายังห้องประจำตำแหน่ง พร้อมแนะนำเธอให้รู้จักกับทุกคนในแผนก และได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วเธอก็ไล่เขากลับไปทำงานต่อ เป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า โดนท่านรองเตาะหรือเปล่าคะ สรรพนามที่ทัดดาวได้เรียกเธอนั้นเปลี่ยนไปทันที สาวรุ่นพี่เดินเข้ามาช่วยเธอจัดห้อง <laughs> ไม่นะคะ ทำไมหรอคะ เขาตอพนักงานทุกคนเลยหรอคะ ถ้าพูดก็จะหาว่านินทาเจ้านาย แต่หัวหน้าเพิ่งเข้ามารู้ไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ จะได้ปฏิบัติตัวถูก เกวลินพยักหน้ารับอย่างคาดหวัง ท่านรองไม่ได้ทำแบบนี้กับพนักงานทุกคนหรอกค่ะ จะเป็นแบบนี้เฉพาะกับคนที่ดูสนใจ และเขาพยายามแสดงออกให้เขาเห็นนะคะ อย่างเช่น เลขาหน้าห้องท่านรองไงคะ ประโยคสุดท้าย ทัดดาวโน้มเข้ามากระซิบข้างหูเธอ เพราะกลัวว่าคนอื่นจะได้ยิน เขาคบกันหรอคะ ทัดดาวส่ายหน้าไปมา คิดไปเองค่ะ เห็นเขาดีกับตัวเองมากกว่าคนอื่นๆ ก็เลยคิดไปเองค่ะ แล้วก็เที่ยวหึงหวงเขาไปทั่ว แต่ท่านรองอ่ะไม่รู้ตัวหรอกนะคะ ว่าเลขาหน้าห้องแทบจะกัดผู้หญิงทุกคนที่ไปใกล้เขานะคะ <laughs> ตลกจังเลยนะคะ ทัดดาวก็ยิ้มรับ แล้วตั้งใจจัดโต๊ะ และแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงานให้เธอฟัง จนเวลาล่วงเลยมาถึงเที่ยงวัน พนักงานก็มาชวนเธอไปทานข้าวเที่ยงด้วยกัน แต่วันนี้ต้องปฏิเสธไป เมื่อได้นัดกับแม่และลุงเอาไว้แล้ว เกวลินจึงได้นัดทุกคนไปทานข้าวเย็นด้วยกันแทน น้องเกล พร้อมหรือยังลูก รอแม่เขาสักครู่นะ ปลายสายจากตุลธรถามขึ้น พร้อมแล้วค่ะคุณลุง เดี๋ยวเกลขึ้นไปค่ะ ตุลธรตอบรับเสร็จก็วางสายไป เธอจึงคว้ากระเป๋าเดินออกจากห้องทันที ลิฟต์เปิดออกที่ชั้นสูงสุดของตึกอีกครั้ง เกวลินเดินออกจากลิฟต์เหลือบไปมองหน้าห้องท่านรอง ก็พบว่าเลขากำลังนั่งส่องกระจกอยู่เช่นเดิม เธอได้แต่ส่ายหน้าอย่างยอมใจ ก่อนจะเดินมุ่งหน้าไปยังห้องประธานบริษัทที่ไม่มีเลขาหน้าห้องอยู่แล้ว หญิงสาวเคาะประตูสามครั้งก่อนจะเปิดประตูเข้าไป แล้วก็พบกับตุลธรและผู้เป็นแม่ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนโซฟากลางห้อง เป็นยังไงบ้างลูก ที่แผนกโอเคหรือเปล่า อยากปรับเปลี่ยนตรงไหนไหม ไม่ค่ะ ดีทุกอย่างเลย พี่ๆก็แนะนำดีมาก ว่าแต่เราไปกันเลยไหมคะ ตุลธรยิ้มกว้างอย่างโล่งใจ รอพี่กันก่อนค่ะ ผู้เป็นแม่ตอบ พร้อมกับประตูห้องที่เปิดออก พร้อมแล้วครับ งั้นก็ไปกันเลย ลุงจองห้องไว้แล้ว ว่าแล้ว ตุลธรกับจอมขวัญก็เดินควงแขนกันนำหน้าออกไป ก่อนที่เขาและเธอจะเดินตามหลังไปติดๆ จังหวะที่ทุกคนเดินเข้าลิฟต์ไปนั้น ไอรินก็วิ่งเข้ามาทันพอดี หญิงสาวมีสีหน้าตกใจไม่น้อย ที่เห็นเธออยู่กับเหล่าผู้บริหารเช่นนี้ แต่ไอรินก็ได้แต่ยืนเกรงๆอยู่อย่างนั้น ก่อนที่ลิฟต์จะเปิดออก หญิงสาวจึงเบี่ยงตัวให้ผู้บริหารเดินออกไปก่อน โดยที่เธอเดินออกไปเป็นคนสุดท้าย ไปทานข้าวคนเดียวหรอคะ ไปทานด้วยกันไหม เธอหยุดเดินแล้วหันมาพูดกับคนที่ยืนหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่หน้าลิฟต์ ไอรินไม่ตอบ แต่มองเธอด้วยสายตาไม่พอใจแทน เกล มาเร็ว เจ้าของเสียงทุ้มนั้นก็ยิ่งทำให้เลขาสาวเครียดเข้าไปอีก เกวลินได้แต่กลั้นขำแล้วเดินออกจากตรงนั้นไป ภายในห้องนอนแสนกว้างสีขาว ถูกปกคลุมด้วยความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ เพราะยังไม่คุ้นกับอากาศเมืองไทย ทำให้เกวลินต้องอยู่ในห้องที่อุณหภูมิต่ำๆเช่นนี้ หญิงสาวกำลังแต่งตัวเพื่อออกไปทานข้าวกับเพื่อนในแผนกที่ได้นัดกันไว้ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้น เข้ามาเลยค่ะ ประตูไม่ได้ล็อก เธอบอกออกไปขณะที่เธอกำลังแต่งหน้าอยู่ จะออกไปไหนครับ เกวลินหันไปมองหน้าชนกันที่นั่งลงบนเตียงของเธอ ไปทานข้าวกับพนักงานในแผนกอะค่ะ พอดีเขาชวนไปทานข้าวเที่ยงด้วย แล้วไม่ได้ไปกับพวกเขา ก็เลยอยากชดเชยพวกเขาอะค่ะ พี่ไปด้วยได้ไหม หญิงสาววางลิปสติกในมือลง หลังจากแต่งหน้าเสร็จ แล้วหันมาส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบ ทำไมล่ะ แหม ก็เดี๋ยวคนอื่นแตกตื่นกันหมด พานทำบรรยากาศเสียกันพอดี เกวลินเดินมาเช็คกระเป๋าที่วางอยู่บนเตียงข้างชายหนุ่ม ตั้งแต่กลับมา พี่รู้สึกว่าเรายังไม่ได้ทักทายกันจริงๆจังๆเลยนะ ว่าไหม แล้วต้องขนาดไหนล่ะคะ ถึงจะดูจริงจัง ชายหนุ่มนั่งเงียบ เอาแต่มองเธอ ที่นี่เมืองไทย อย่าแต่งตัว เออ อย่าแต่งตัวโป๊มากไปนะ เกวลินก้มดูการแต่งกายของตัวเองที่เป็นเดรสสั้นสีดำโชว์ไหล่เล็กน้อย ขอบคุณที่เตือนค่ะ ว่าแล้วหญิงสาวก็โน้มเข้าไปหอมแก้มสากเบาๆ ทำเอาชนกันชะงักค้างกลางอากาศ ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะพี่ชาย ว่าแล้วเธอก็เดินออกจากห้องไปทันที ชายหนุ่มที่มัวแต่ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็แทบวิ่งลงไปที่ลานจอดรถไม่ทัน โดยไม่สนใจผู้เป็นพ่อที่ยืนมองลูกชายวิ่งหน้าตั้งไปยังหน้าบ้านด้วยความมึนงง ประตูรถที่กำลังจะเปิดออกก็ถูกมือหนาดันไว้ซะก่อน พี่ไปส่งเอง เธอจ้องไปที่ใบหน้าหล่อเหลานิ่งๆ ก่อนจะปล่อยมือออกแล้วเดินไปที่รถอีกฝั่ง พร้อมซ่อนรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของตัวเองไว้ เกวลินเดินเข้ามาในร้านอาหาร กึ่งร้านนั่งชิลที่วัยรุ่นชอบมากัน ซึ่งเป็นร้านที่ชนะผลโหวตจากพนักงานในแผนก หญิงสาวเดินเข้ามาก็พบกับทัดดาวที่ยืนโบกมือให้เธออยู่ที่โต๊ะ ที่ทุกคนมานั่งรอจนครบแล้ว ขอโทษที่มาช้านะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้า พวกเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันค่ะ เธอยิ้มแล้วเดินไปนั่งที่หัวโต๊ะ ที่ทัดดาวเตรียมไว้ให้ อยากทานอะไรก็สั่งได้เลยนะคะ เต็มที่เลย เกลจ่ายเอง การสร้างความประทับใจครั้งแรกที่เจอกันนับเป็นเรื่องที่ดี เพราะจากตำแหน่งงานและอายุของเธอ นับเป็นเรื่องที่ยอมรับยากสำหรับวงการนี้ บรรยากาศบนโต๊ะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทุกคนต่างหัวเราะมีความสุขกันทั่วหน้า เธอได้รับคำแนะนำทั้งเรื่องการทำงาน ผู้คนในที่ทำงานหลายๆแผนกจากพวกเขามากมาย ยิ่งดึกบรรยากาศก็ยิ่งครึกครื้น ทุกคนต่างเมาได้ที่ ต่างคนก็ต่างออกไปโยกย้ายส่ายสะโพก ออกลีลากันอย่างไม่มีใครยอมใคร เธอก็ได้แต่นั่งหัวเราะอยู่กับทัดดาวสองคน พี่ดาวทำงานที่นี่นานหรือยังคะ อืม น่าจะห้าปีได้แล้วค่ะ ที่นี่เป็นบริษัทที่สองของพี่แล้ว หรอคะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ดีเลยล่ะค่ะ ดีกว่าที่เก่าที่พี่เคยทำมาก จนทุกวันนี้พี่ยังขอบคุณตัวเองอยู่ตลอดเวลา ว่าดีแล้วที่ลาออกจากที่นั่นมา ทำไมหรอคะพี่ ก็บริษัทนี้สวัสดิการดี เงินเดือนก็ขึ้นตามความเหมาะสม เพื่อนร่วมงานก็ดี หัวหน้าก็ดี และที่สำคัญ ผู้บริหารวิสัยทัศน์ดีมากจริงๆค่ะ เกบลินพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม แต่จะมีเพียงไม่กี่คนหรอกนะคะ ในบริษัทน่ะ ที่มักจะทำตัวขวางโลก และไม่เข้ากับคนอื่นสักเท่าไหร่ เลขาท่านรองเหรอคะ ถูกต้องค่ะ น้ำเสียงและท่าทีของทัดดาวทำให้เธอตกใจเล็กน้อย จนหลุดขำออกมา เธอเป็นลูกรักท่านรองหรือเปล่าคะ ถึงได้มีท่าทีแบบนั้น ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นลูกรักหรือว่าคนรักนะคะ เพราะตั้งแต่พี่อยู่ที่นี่มา ก็ไม่เคยเห็นแฟนท่านรองเลยค่ะ เห็นแต่ควงสาวไปเรื่อย แต่จะดูพิเศษกว่าผู้หญิงคนอื่นหน่อย ก็คงจะเป็นไอรินนี่แหละค่ะ แล้วนิสัยเธอเป็นยังไงหรอคะ ขี้วีน ขี้อ่อย ขี้ฟ้อง ที่ได้รับตำแหน่งนี้ ก็เพราะพ่อเธอเคยทำงานที่นี่ และเป็นพนักงานดีเด่น อีกทั้งยังสนิทกับท่านประธานด้วย ก็เลยได้รับตำแหน่งนั้นมา แต่ดูไม่ค่อยมีสมองหรอกค่ะ นั่งส่องกระจกไปวันๆ ทัดดาวพูดออกมาด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย ทำเอาคนฟังได้แต่นั่งหัวเราะออกมา หัวหน้ามีอะไรกับหล่อนหรือเปล่าคะ อย่าบอกนะคะ ว่าท่านรองมาตอแยหัวหน้า เธอไม่ได้ตอบอะไรไป นอกจากนั่งยิ้มอยู่ท่าเดิม ทัดดาวก็ได้แต่มองหน้าเธอด้วยความแปลกใจ และเป็นจังหวะที่ทุกคนเดินกลับมานั่งที่โต๊ะพอดี หัวหน้าครับ ไปต่อกับพวกเราไหมครับ ร้านนี้อีกหนึ่งชั่วโมงก็จะปิดแล้ว หนุ่มรุ่นพี่พูดขึ้น เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดทำให้สามารถออกไปท่องเที่ยวได้ คงไม่ได้ไปค่ะ ตอนนี้ง่วงมากเลย ไม่เป็นไรครับผม เกลว่าจะกลับแล้วด้วย ทุกคนก็สนุกกันให้เต็มที่นะ ส่วนพวกนี้เกลจ่ายเรียบร้อยแล้ว เพราะข้อความบนมือถือบอกว่า คนมารับมารออยู่หน้าร้านแล้ว จึงทำให้เธอต้องขอตัวกลับ ขอบคุณครับ นอนหลับฝันดีครับหัวหน้า พนักงานต่างยกมือไหว้ขอบคุณเธอ ส่วนเธอก็รีบยกมือไหว้รับทันที เพราะทุกคนล้วนอายุเยอะกว่าเธอทั้งหมด ไปค่ะหัวหน้า เดี๋ยวพี่ไปส่ง พี่ก็จะกลับแล้วเหมือนกัน เธอพยักหน้ารับแล้วเดินออกจากร้านไป พี่ดาวขับรถไหวไหมคะ พี่นั่งแท็กซี่กลับนะคะ อืม ไปกับเกลไหมคะ เดี๋ยวเกลไปส่ง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ไม่อยากรบกวนหัวหน้า ไม่รบกวนหรอกค่ะ ไปเถอะ ทัดดาวที่ไม่กล้าปฏิเสธอีก ก็พยักหน้ารับขอบคุณเธอ ทั้งสองเดินออกมายังหน้าร้าน ก็พบกับรถยนต์คันหรูจอดติดเครื่องอยู่ เธอจึงเดินนำทัดดาวไปยังรถ พร้อมเปิดประตูให้ทัดดาวขึ้นไปนั่งข้างหลัง ก่อนที่เธอจะเดินไปนั่งข้างคนขับ พร้อมกับไฟในรถที่สว่างขึ้นพอดี ทัดดาวมองไปยังคนขับรถที่เห็นเพียงด้านหลัง ก็รู้สึกคุ้นตาแปลกๆ ในใจก็ได้แต่คิดว่า แฟนหัวหน้าเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่นั่งเงียบๆอยู่อย่างนั้น ไปส่งพี่ดาวก่อนนะคะ อืม บ้านคุณดาวอยู่ไหนครับ เสียงทุ้มคุ้นหูดังขึ้น แต่ยังไม่ทันจะได้คิดอะไรต่อ เขาก็หันหน้ามาพอดี ทัดดาวผงะตัวไปทั้งหลังด้วยความตกใจ เมื่อเขาคือชนกัน ท่านรองที่เธอเพิ่งนินทามาหมาดๆสสวัสดีค่ะท่านรอง สวัสดีครับ ไม่ต้องเกรงหรอกครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลางาน ว่าแต่บ้านคุณดาวอยู่แถวไหนนะครับ ทัดดาวที่ได้สติก็บอกจุดหมายของตัวเองไปทันที ก่อนที่รถยนต์จะเคลื่อนตัวออกไป เมาหรือเปล่าครับ เสียงทุ้มที่ฟังดูนุ่มนวลอ่อนโยนของเขาทำทัดดาวที่นั่งทำตัวรีบๆอยู่ด้านหลัง เบิกตากว้างด้วยความตกใจ เพราะไม่เคยได้ยินท่านรองพูดน้ำเสียงนี้กับใครเลย ไม่ค่ะ ดื่มแค่สองแก้ว แต่ตอนนี้ง่วงมากกว่า ชนกันละสายตาจากถนนไปมองเธอ ก่อนจะยกมือขึ้นมาลูบแก้มของเธอเบาๆ แล้วหันไปสนใจถนนเบื้องหน้าต่อ ก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ตั้งแต่ลงเครื่องมาได้นอนบ้างไหม ไม่ค่ะ นั่งจัดห้องจนถึงเช้าเลย แล้วบรรยากาศในรถก็เงียบลงอีกครั้ง แต่คนที่เหมือนจะขาดอากาศหายใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นทัดดาว ที่นั่งฟังบทสนทนาของคนทั้งสองอยู่เงียบๆ แต่กลับรู้สึกเขินแปลกๆ ภายในใจก็คิดว่า ดูท่าไอรินจะเจอของจริงเข้าแล้ว และไม่นาน รถยนต์ก็เคลื่อนมาจอดยังสถานที่ที่ทัดดาวบอก ขอบคุณมากนะคะหัวหน้า ขอบคุณท่านรองนะคะที่อุตส่าห์มาส่ง ชนกันพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ส่วนเกวลินก็ยกนิ้วทำท่าจู้ปาก ซึ่งทัดดาวก็พยักหน้ารับยิ้มยิ้มอย่างเข้าใจ ก่อนที่รถยนต์จะเคลื่อนตัวออกไป เช้าวันใหม่ที่ตะวันสายโด่ง แต่เกวลินยังคงหลับไม่รู้เรื่องอยู่ใต้ผ้าห่ม ท่ามกลางอุณหภูมิห้อง สิบสี่ องศา และบานประตูห้องของเธอก็เปิดออก พร้อมกับความเย็นเข้ามาปะทะผิวกายคนมาใหม่ จนต้องยกมือขึ้นมาลูบแขนตัวเอง คลายความหนาวเย็น เกล เกล น้องเกลครับ เสียงทุ้มดังอยู่ข้างหู พร้อมกับแรงเขย่าที่แขนเบาๆ ซึ่งสร้างความรำคาญให้กับคนที่หลับอยู่เป็นอย่างมาก อืม อย่ากวนสิ เกลจะนอน น้าขวัญให้มาปลุกไปทานข้าวครับ แล้วน้าขวัญก็ฝากมาบอกว่า ถ้าพี่ขึ้นมาอีกรอบ แล้วน้องเกลยังไม่ลุกจากที่นอน วันนี้ก็ไม่ต้องทานข้าวฝีมือเธออีก อืม นี่ทุกคนเห็นเกลเป็นคนยังไงนะ ถึงได้เอาอาหารมาล่อแบบนี้ น้ำเสียงดังอู้อี้อยู่ใต้ผ้าห่ม แสดงว่าไม่ทานใช่ไหม ทานสิ คำพูดเสียงดังฟังชัด พร้อมกับเด้งตัวขึ้นมานั่งด้วยความรวดเร็ว แต่จังหวะที่เธอลุกขึ้นนั่งนั้น จมูกของเขาและเธอชนกันเบาๆ ทั้งสองจึงได้สบตากันนิ่งๆ ชนกันมองสำรวจใบหน้าที่เห็นมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เป็นสาวเต็มตัวแล้ว สายตาคมไล่มองไปทั่วใบหน้า ก่อนจะไปหยุดที่ริมฝีปากเล็กหน้าจูบนั้น และเขาก็ตัดสินใจทำมันลงไปอย่างห้ามใจไม่อยู่ ริมฝีปากของคนทั้งสองประกบกันเบาๆ ไม่ได้ลึกซึ้งอะไร แต่ในจังหวะที่ชนกันกำลังจะผละออกนั้น เกวลินก็ใช้ลิ้นเลียที่มุมปากเขาเบาๆแล้วผละออก ทำเอาเขาแทบหัวใจวายลงตรงนั้น เกลยังไม่แปรงฟัน ว่าแล้วเธอก็ลุกลงจากเตียง เข้าห้องน้ำไปทันที แต่ผู้ถูกกระทำในตอนนี้เกิดอาการช็อกไปแล้ว ชายหนุ่มทิ้งตัวนอนลงบนเตียงกว้างของเธอด้วยความเหนื่อยหอบ เนื่องจากหัวใจเต้นเร็วเกินไป มือหนายกขึ้นมาลูบปากตัวเองเบาๆ ก่อนจะใช้ลิ้นเลียที่มุมปาก ตรงตำแหน่งที่หญิงสาวได้ทำเอาไว้ เพียงไม่นาน เกวลินก็เดินออกมาจากห้องน้ำ และพบว่าชนกันยังคงนอนนิ่งอยู่ที่เดิม หญิงสาวได้แต่เหยียดยิ้มออกมาอย่างถูกใจ ก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วเดินไปหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ไม่ลงไปทานข้าวหรอคะ เสียงหวานเรียกเขาให้ตื่นจากห้วงความคิด ชายหนุ่ม ยันตัวลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะพยักหน้ารับแล้วเดินนำหญิงสาวออกไป ทั้งสี่คนนั่งทานข้าวที่บ้านร่วมกันอีกครั้งในรอบสิบปี บรรยากาศแสนอบอุ่นในอดีตกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ลูกๆต่างโตเป็นหนุ่มเป็นสาว พร้อมที่จะมีครอบครัวของตัวเองแล้ว กันมีธุระที่ไหนต้องรีบไปหรือเปล่า ตุลธรถามขึ้น ไม่มีครับ หืม นี่พ่อหูฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย วันนี้แกไม่มีธุระต้องออกจากบ้าน ตุลธรแซวลูกชาย ทำเอาชนกันนั่งขมวดคิ้วไม่พอใจทันที เพราะไม่อยากให้คนที่นั่งอยู่ตรงข้ามได้ยินเรื่องเหล่านี้ อิ่มแล้วขึ้นไปพบพ่อที่ห้องทำงานด้วยนะ ครับ ตอบเสร็จ ชายหนุ่มก็ตักอาหารลงใส่จานให้เกวลินอีกครั้ง สองสามีภรรยาก็คอยลอบมองการกระทำนั้นเป็นระยะระยะ หลังจากมื้อเช้าในช่วงสายๆผ่านไป ชนกันก็เข้ามารอผู้เป็นพ่ออยู่ที่ห้องทำงาน เพียงไม่นานตุลธรก็เดินตามเข้ามา แต่สีหน้าพ่อดูจริงจังจนผิดปกติ ทำให้เขารู้สึกกังวลขึ้นมาแปลกๆ เรื่องใหญ่เหรอครับพ่อ ทำไมดูหน้าเครียดๆ อืม ใหญ่ที่สุดสำหรับพ่อ เรื่องอะไรครับ การรักน้องเกลเหรอ ชนกันผงะไปทันทีด้วยความตกใจ รักในแบบชายหญิงไม่ใช่พี่น้อง ตุลธรถามย้ำขึ้นอีกครั้ง ครับ และสุดท้ายเขาก็โกหกตัวเอง โกหกพ่อผู้ให้กำเนิดไม่ได้อีกต่อไป ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่การรู้สึกแบบนี้กับน้อง ตอนน้องอายุสิบห้าครับ ฮะ ตอนนั้นกันอายุยี่สิบปีแล้วนะ ชนกันก้มหน้าลงอย่างรู้สึกผิด ครับ ผมรู้ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น ตอนนั้นผมถึงพยายามควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า ก็เพื่อที่จะได้เลิกรู้สึกแบบนั้นกับน้อง แต่ไม่ว่าจะหาใครมาแทนที่ หรืออยู่ห่างกับเธอคนละทวีป หรือว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน ผมก็เลิกรู้สึกแบบนั้นไม่ได้ ผมรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกของผม มันบอกได้ว่าให้รอน้องกลับมา จนบางครั้งผมก็เผลอคิดว่า ยังไงเราก็ไม่ได้เป็นพี่น้องทางสายเลือดกันแล้ว ทำไมถึงจะคบไม่ได้ ชนกันระบายความในใจออกมาให้ผู้เป็นพ่อฟัง ตุลธรก็นั่งฟังเงียบๆอย่างตั้งใจ พลางสังเกตสีหน้าและท่าทางของลูกชายไปด้วย แล้วน้องรู้ไหม คิดอยากจะบอกน้องหรือเปล่า ชายหนุ่มหันมาสบตากับพ่อ แล้วส่ายหน้าไปมาแทนคำตอบ ก็อย่างที่บอกแหละครับ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้น หากเรื่องนี้เกิดขึ้น คนอื่นคงจะมองไม่ดี บางทีอาจจะไปกระทบกับเรื่องของการทำงาน ส่งผลต่อบริษัทได้ สังคมเขาคงไม่เข้าใจหรอกครับ ตุลธรไม่พูดอะไร ทำเพียงนั่งฟังเงียบๆ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ ความรู้สึกผม เดี๋ยวผมจัดการมันเอง พูดจบ ชายหนุ่มก็ลุกขึ้น หมุนตัวเตรียมเดินออกไป แล้วจัดการมันได้ไหมล่ะ ขนาดน้องอยู่ตั้งไกลเป็นเวลาตั้งสิบปี ความรู้สึกของกันก็ยังเหมือนเดิมเลย แล้วนี่น้องต้องอยู่ใกล้ตัวขนาดนี้ จะไปจัดการความรู้สึกตัวเองได้ยังไง ชนกันยืนฟังเงียบๆ แล้วคิดตามผู้เป็นพ่อ ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดทุกอย่าง ชายหนุ่มไม่รู้จะตอบอะไร ก็ก้าวเดินออกไป แต่ก็ต้องชะงัก เพราะคำพูดของพ่ออีกครั้ง แล้วถ้าพ่อกับน้าขวัญยอมรับได้ล่ะ กันยังห่วงสายตาคนนอกที่มองมาอีกไหม ถ้ายังกลัวสายตาและก็เสียงซุบซิบของคนอื่นอยู่ ก็ตัดใจจากน้องซะ ชนกันค่อยๆหันกลับไปสบตากับผู้เป็นพ่อ ด้วยแววตาวูบไหว เพราะเขาไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้ออกมาจากปากพ่อ ชายหนุ่มพุ่งตัวเข้าไปกอดตุลธรทันทีอย่างรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ ที่รับฟังผม แล้วก็เข้าใจผมมาตลอด สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไป ก็พ่อเป็นพ่อของกันนี่ ไม่ว่าคนนอกหรือสังคมจะมองว่าแปลก หรือเป็นเรื่องที่ผิด แต่สำหรับพ่อมันไม่ผิด เพราะกันกับน้องไม่ได้เกี่ยวข้องกัน และความรักของกัน ก็ไม่ได้ไปมีส่วนในการใช้ชีวิตของพวกเขา ชนกันพยักหน้ารับทั้งที่ยังกอดพ่ออยู่ กันอย่าลืมไปขอบคุณนะขวัญล่ะ เพราะเธอคือคนตัดสินใจว่าจะอนุญาตหรือไม่ ครับพ่อ แต่ไม่ใช่ว่าพ่อกับน้าขวัญอนุญาตแล้ว มันจะจบนะ เพราะกันต้องไปพูดคุยกับน้องให้เข้าใจ แต่ก็รีบหน่อยนะ เพราะได้ยินข่าวว่าทุกคืนน้องจะคุยวิดีโอคอลกับหนุ่มตาน้ำข้าวทุกวันเลย ชายหนุ่มชะงักไปทันทีที่ได้ยินเช่นนั้น จริงเหรอครับพ่อ คิ้วหนาขมวดเข้าหากันแน่น จริงสิ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ว่าแล้วชายหนุ่มก็เดินออกจากห้องทำงานไปด้วยความรวดเร็ว โดยมีผู้เป็นพ่อ นั่งหัวเราะอยู่ด้านหลัง อะไรคือความสุขของกัน พ่อพร้อมทำให้ได้ทุกอย่าง เสียงทุ้มของตุลธรดังตามหลังลูกชายไป จนบานประตูปิดลง ตอนที่สามก็จบลงไปแล้วนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ เรื่องราวตอนต่อไปจะลงเอยกันยังไง เรามาลุ้นกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ